สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือ Podcast ตอนพิเศษความร่วมมือระหว่างช่อง Prime Thailand กับชวนดูดะอยู่กับต้อมครับ
แล้วก็ฟลุกครับ
วันนี้จะมาถ่ายทอด Podcast เรื่องจริงสุดเข้มข้นเกี่ยวกับสายลับ
อือหือ
นี่ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แต่จุดสำคัญที่ทำให้เรามาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านในช่อง Prime Thailand ได้ ก็เพราะภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Citadel
อ่า เป็นซีรีส์ที่หลายคนจับตามองนะ โดยเฉพาะผมเองที่ติดตามวงการภาพยนตร์ วงการซีรีส์ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึงมาสักพักแล้ว แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย
เรียกน้ำย่อยสักนิดหนึ่งไอความน่าสนใจที่คุณว่าเนี่ยคุณฟลุก คุณมองว่ามันมีอย่างไรบ้าง
คือต้องบอกว่า Citadel เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มันมีความทะเยอทะยานมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งเลยแหละ มันไม่ได้เป็นแค่การร่วมมือกันของทีมงานระดับชั้นนำนะ คือต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีชื่อของพี่น้องรุสโซนะจาก หนัง Avengers Infinity War แล้วก็ Endgame เนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ ร่วมกำกับในบางตอนของซีรีส์ด้วย
โอ้โห จริงๆ แค่ชื่อสองคนนี้ เขาทำหนังแอคชั่นดีๆมาเยอะมากนะ
ถูกต้องและไม่ใช่แค่ทำงาน produce ของเขาหลายๆเรื่องเนี่ยโอ้โหสนุกมากนะเราก็เลยคาดหวังเหมือนกันว่า Citadel ที่เขาลงมาดูเต็มตัวขนาดนี้เนี่ยโอ้ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วก็ความเจ๋งของมันอีกอย่างนึงเนี่ยนะคือมันไม่ใช่เป็นการสร้างแฟรนไชส์สายลับธรรมดาแต่มันยังจะเป็นการสร้างแฟรนไชส์หนังสายลับที่มันมีเนื้อเรื่องแยกออกไปตามภูมิภาคของโลกนี้แต่ละแห่งด้วย เท่าที่เราตามข่าวมานะก็คือยังมีการผลิตซีรีส์ที่เป็นเหมือนเนื้อเรื่องภาคคู่ขนานในฉบับอินเดียแล้วก็อิตาลีด้วยเช่นกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นอาจจะได้เห็นการรวมตัวกันของสายลับจากแต่ละภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยมารวมกันในซีรีส์ซีซั่นต่อไปแบบหนัง Avenger เลยก็เป็นได้เหมือนกันนะ
ว้าวมาก คือฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือการเปิดจักรวาลใหม่ของเหล่าสายลับฝีมือดี ที่อยู่ในซีรีส์จักรวาลคู่ขนานกัน
อืม
โอ้โห แค่โปรดิวเซอร์ยังไม่พอ ยังมีนักแสดงหนุ่มรูปหล่อมากเสน่ห์อย่างริชาร์ดแมดเดน มาแสดงนำอีกด้วย หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากหนังอย่าง Eternals อ่าอันนี้ก็ในจักรวาล Marvel เนาะ แล้วก็ซีรีส์ Game of Thrones
อื้อหือ
ถ้าใครยังจำกันได้นี่เลยเขารับบทสำคัญมากๆ เป็นลูกชายคนโตของตระกูลอย่างร็อบสตาร์ก
อืมเป็นซีนสำคัญที่หลายคนก็ยังพูดถึงอะนะ ต้องบอกว่าเขาก็จะมารับบทพระเอกนะของซีรีส์เรื่องนี้เป็นสายลับที่ความทรงจำของเขาเนี่ยหายไปนานกว่าแปดปี แล้วก็มีเพียงภาพความทรงจำของหญิงสาวคนหนึ่งนะอยู่ในความฝัน ที่ทำให้เขาเนี่ยจะช่วยปะติดปะต่อหาคำตอบว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือใครกันแน่ ซึ่งตัวหญิงสาวที่อยู่ในความทรงจำของเขาเนี่ยก็ได้นางเอกสาวระดับ inter global เนี่ย เป็นอดีต Miss World ปี สองพัน อย่างปริยังกาโจปรานะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่านามสกุลของเธอเนี่ย เปลี่ยนไปละจากโจปราเปลี่ยนให้ท้ายเป็นโจนาสและเพราะว่าเธอก็เป็นสะใภ้บ้านนักดนตรีอย่างโจนาสบราเธอร์ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นการจับคู่ระดับโลกอะริชาร์ดแมดเดนปะทะกับปริยังกาโจปราน่าดูมาก
แต่ว่าทุกคนครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์เท่านั้น ทุกคนสามารถไปรับชมรับฟังแบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Prime Thailand ได้เลยนะครับเดี๋ยวต้อมกับฟลุกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์กดเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ